ถ้าจะพูดถึงซีรีส์ซอมบี้ภาคแยกในจักรวาล The Walking Dead Fear the Walking Dead ครับ ที่บอกเรื่องราวการเดินทางของมอร์แกน ชายที่ต้องเอาตัวรอดและปกป้องลูกสาวให้รอดพ้นจากซอมบี้ รวมไปถึงจะต้องเผชิญกับกลุ่มคนที่มีชื่อว่าปาเด บทสรุปสุดท้ายของซีรีส์ซอมบี้ภาคแยกที่เดินทางมานานนับ แปด ปีครับกำลังจะจบลง สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง amc อย่าง Fear the Walking Dead ซีซั่นที่ แปด กันแล้วนะครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่มอร์แกนและเมดิสันครับถูกพาตัวมาที่ปาเด มอร์แกนอ้างว่าเขาต้องการจะเป็นคนเก็บเกี่ยว คนที่คอยจะพาตัวเด็กๆมาที่นี่ ซึ่งจริงๆแล้วมอร์แกนต้องการจะช่วยเหลือโม ลูกสาวบุญธรรมของเขาที่เขาได้สัญญากับไอแซคเอาไว้ว่าจะดูแลโมให้ดีที่สุด เสียงปริศนาได้ส่งออกมาจากลำโพง และทุกอย่างที่นี่ คนที่พูดผ่านลำโพงออกมานั้นเป็นคนจัดการเองทั้งหมด และในตอนนี้เขาก็สงสัยว่ามอร์แกนรู้ได้ยังไงว่ามีเด็กอยู่บนแพข้างนอกนั้น มอร์แกนจึงบอกว่าเขาได้ยินผ่านวิทยุสื่อสาร และคิดว่าที่นี่คงจะต้องการเด็กๆที่อยู่บนแพนั้น และเขาก็ต้องการจะเข้าร่วมกับปาเดจริงๆ หลังจากนั้นก็มีคนเอาวิทยุสื่อสารมาตั้งเอาไว้ ป้ายเสียงที่มอร์แกนได้ยินก็คือเสียงเด็กร้องไห้ ปาเดจึงบอกว่าเขาต้องการจะให้มอร์แกนแสดงให้เห็นว่ามอร์แกนนั้นตั้งใจจะเข้าร่วมกับปาเดจริงๆ และในขณะที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็ก มอร์แกนจึงถามว่าพวกแกทำอะไรกับเด็ก ปาเดจึงบอกว่าเราเจาะเลือดและฉีดยาให้กับเด็กเพื่อไม่ให้ป่วย มอร์แกนจึงถามว่าแล้วทำไมไม่พาพ่อแม่ของเด็กมาด้วย ปาเดจึงบอกว่าเราลองแล้ว แต่พวกพ่อแม่ของเด็กไม่ได้อยู่ในแผนการของเรา มอร์แกนจึงบอกกับผู้คุมไปว่าเด็กไม่น่าจะมีความสุข น่าจะมีคนโอ๋เธอสักหน่อย เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แบบนั้น มอร์แกนจึงไม่ยอม และเขาจึงคิดว่าทุกอย่างที่อยู่ที่นี่นั้นมันถูกจัดฉากขึ้นมา ปาเดจึงบอกว่ามีไม่บ่อยนักที่คนเก็บเกี่ยวกับคนใหม่จะมาพร้อมกันเลยทีเดียว ฉะนั้นเพื่อให้เกิดความแน่ใจเลยต้องทดสอบแบบนี้ไปก่อน มอร์แกนที่ทนไม่ได้ครับ เขาลุกขึ้นมาต่อสู้ และในขณะเดียวกันเมดิสันก็ช่วยยื้อเวลาเอาไว้ เพื่อที่ให้มอร์แกนพาโมหนีออกไปจากที่นี่ ตัดภาพมาที่ เจ็ด ปีต่อมา เด็กหญิงคนหนึ่งครับ เธอมีชื่อว่าเวน ในตอนนี้เธอต้องเข้ารับการทดสอบเพื่อที่ทำการฆ่าซอมบี้ ซอมบี้ถูกยัดฟองน้ำเอาไว้ที่ปาก เพื่อไม่ให้มันกัดเด็กหญิงได้ในขณะที่กำลังจะลงมือฆ่าซอมบี้ตัวนั้น เวนก็คิดถึงเรื่องราวในอดีต มันเป็นภาพเหตุการณ์ที่เธอฝังใจมาตั้งแต่เด็ก และนั่นก็ทำให้เธอนั้นไม่กล้าฆ่าซอมบี้ตัวนั้น จนกระทั่งซอมบี้ก็จะเข้ามากัดเธอ แต่ทว่าเธอก็ได้รับการช่วยเหลือเอาไว้ได้ทัน พี่เลี้ยงจึงถามว่าเป็นอะไรไป ถ้าเป็นแบบนี้ปาเดจะไม่ยอมรับเธอเข้ามาฝึกแน่ๆ เวนจึงบอกว่างั้นหนูจะทำงานบ้านให้กับพี่เป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ แลกกับการที่พี่จะฝึกให้กับหนูพี่เลี้ยงจึงบอกว่าอย่างน้อยต้องหนึ่งเดือน เธอถึงจะทำการฝึกให้ ที่ค่ายปาเดในตอนนี้ครับมีการฝึกฝนเด็กๆแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆในขณะที่เวนเอาแก๊สไปเก็บเธอก็เผลอทำถังแก๊สตกลงไปในห้องใต้ดินเวนจึงตามลงไปและที่นั่นครับเธอก็พบว่ามันมีห้องขังนักโทษเอาไว้ใครบางคนถูกขังเอาไว้ในห้องแรงดันแก๊สนั้นเวนจึงเข้าไปดูก่อนที่จะมีเสียงดังขึ้นมาจากด้านในเสียงผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอบอกให้เด็กหญิงช่วยเข้ามาใกล้ๆหน่อยและนั่นครับก็คือเมดิสันเมดิสันถูกขังเอาไว้ในห้องใต้ดินเป็นเวลาเจ็ดปีนับตั้งแต่เธอช่วยให้มอร์แกนหนีไปได้และในตอนนี้เธอไม่มีแรงจูงใจที่จะอยู่อีกต่อไปเธอต้องการจะตายและทุกสัปดาห์ผู้คุมขังก็จะเข้ามาเก็บตัวอย่างเลือดของเธอไป เมดิสันพยายามฆ่าตัวตายแต่ทว่าผู้คุมขังก็ห้ามเอาไว้ได้ ตัดภาพมาที่เวนครับระหว่างที่กำลังจะทำการฝึกพิเศษกับพี่เลี้ยงเธอจึงถามพี่เลี้ยงไปว่าคนที่ถูกขังในห้องใต้ดินนั้นคือใครพี่เลี้ยงจึงบอกว่านักโทษคนนั้นเธอมีชื่อว่าเมดิสันคลาร์กเคยเป็นผู้เก็บเกี่ยวแต่ทว่าเธอก็ช่วยเหลือชายคนหนึ่งพร้อมกับลูกสาวให้หนีไปได้นับตั้งแต่นั้นมาเธอก็ถูกขังเอาไว้เพราะว่าเธอเคยจัดการกับทหารยามไปเกินกว่าโหลด้วยค้อนอันใหญ่รวมไปถึงฆ่าซอมบี้ไปมากมายและเกือบจะฆ่าปาเดได้ ทางด้านของเมดิสันตอนนี้เธอได้ทำการนับวันเวลาที่อยู่ที่นี่ก่อนที่เวนจะลงมาที่นี่ครับเวนบอกว่าเธออยากจะให้เมดิสันสอนเธอในการฆ่าซอมบี้ด้วยค้อนเพราะว่าเธอได้ยินมาว่าเมดิสันเก่งมากเมดิสันจึงต่อรองไปว่าฉันจะยอมสอนให้ก็ได้แต่ช่วยอะไรฉันสักหน่อยได้ไหมเธอช่วยปิดวาล์วแก๊สนั่นให้ทีเพราะว่าฉันไม่อยากจะอยู่อีกต่อไปแล้วเวนที่เห็นว่ามันคือความต้องการของเมดิสันและเธอจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ค้อนเวนจึงตกลงในขณะที่เมดิสันสอนใช้ค้อนเวนก็ทำไม่ได้เมดิสันจึงบอกให้เอาค้อนมาเธอจะทำให้ดูแต่ทว่าเมื่อได้ค้อนไปแล้วเมดิสันจึงใช้มันทุบกระจกและเอาเศษกระจกมาเพื่อจะฆ่าตัวตายเวนจึงเข้าไปช่วยหยุดเอาไว้ได้ทันในขณะที่เวนต่อว่าให้กับเมดิสันเมดิสันก็เห็นรอยแผลที่บนแขนของเวนนั่นก็ทำให้เมดิสันรู้ได้ทันทีว่าเด็กหญิงคนนี้ก็คือโมลูกสาวบุญธรรมของมอร์แกนเพราะว่าในสมัยก่อนเธอช่วยให้มอร์แกนกับโมหนีไปจากที่นี่เมดิสันบอกกับเวนไปว่าเธอไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่และแผลนี่เธอก็ได้มาระหว่างหนีเมดิสันบอกว่าเธอจะเปลี่ยนแผนเราจะหนีไปจากที่นี่ในระหว่างที่ทหารยามเข้ามาจ่อปืนไปที่ทั้งสองเมดิสันจึงใช้ความสามารถของเธอจัดการกับทหารยามลงไปได้หลังจากนั้นเมดิสันจึงพาเวนหนีออกมาจากที่นั่นในขณะเดียวกันพวกปาเดก็กำลังกระจายกำลังเพื่อตามล่าตัวทั้งสอง เมดิสันบอกว่าเธอพาเวนไปหามอร์แกนพ่อของเธอและในขณะที่หนีมาเมดิสันจะต้องใช้แก๊สเพื่อประทังชีวิตอีกด้วยและในตอนนี้เวนก็บอกว่าเธออยากจะกลับไปที่ปาเดเธอจึงแกล้งทำเป็นรองเท้าติดโคลนก่อนที่เวนจะใช้โอกาสนั้นทุบถังแก๊สของเมดิสันและขโมยเอาวิทยุสื่อสารไปเวนทำการวิทยุไปหาพวกปาเดก่อนที่เมดิสันจะเข้ามาแย่งวิทยุไป ในขณะเดียวกันในตอนนี้ครับพวกซอมบี้มันก็ได้เข้ามาหาทั้งสองทั้งสองไม่มีทางหนีไปได้อีกแล้วแต่ถ้าว่าในขณะเดียวกันนั้นเองมอร์แกนก็ได้เข้ามาช่วยทั้งสองเอาไว้ได้มอร์แกนครับตามวิทยุสื่อสารมาถึงที่นี่และในตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อเป็นไนติงเกลหลังจากที่ร่วมทำงานให้กับปาเดมอร์แกนเห็นว่าเมดิสันพาลูกสาวของเขามาเสี่ยงอันตรายหลังจากที่เขาส่งตัวโมให้กับปาเดไปแล้วมอร์แกนจึงติดต่อไปหาพวกปาเดเพื่อให้พวกนั้นมารับตัวเวนกลับไปที่ปาเดเมดิสันจึงบอกว่าเธอยังไม่กลับไปที่นั่นอีกแล้วถ้าจะตายก็ขอยอมตายอยู่ข้างนอกนี้เท่านั้นในขณะนั้นพวกซอมบี้มันก็พุ่งตรงมาทางพวกเขาทำให้ในตอนนี้ครับทั้งสามคนจะต้องหาที่ซ่อนจากพวกซอมบี้มอร์แกนจึงพาทั้งสองมุ่งไปยังบ้านแพกลางหนองน้ำที่นั่นก็เต็มไปด้วยซอมบี้ ในระหว่างทางเวนก็รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเธอก็คือโมและเป็นลูกบุญธรรมของมอร์แกนมอร์แกนก็บอกว่าชื่อเวนเหมาะกว่าจนกระทั่งรุ่งเช้าพวกเขาก็เดินทางมาถึงยังบ้านแพกลางหนองน้ำที่นั่นก็เต็มไปด้วยซอมบี้และที่นั่นก็ทำให้เวนคิดถึงเรื่องราวในอดีตเธอจำได้ว่าที่แห่งนี้เธอเคยมาและถูกซอมบี้เล่นงาน ในระหว่างที่พักในบ้านแพเมดิสันจึงถามว่าการที่พวกปาเดฝึกเด็กๆเอาไว้เพื่อเตรียมการอะไรหรือเปล่ามอร์แกนก็บอกว่าพวกนั้นไม่ได้บอกแผนการให้กับเขาได้รู้เลยแต่ที่แน่ๆเมดิสันครับเธอรู้สึกว่าที่นั่นไม่ปลอดภัยในระหว่างนั้นเวนก็ทำการลบคาบที่อยู่บนฝาผนังจนกระทั่งปรากฏเป็นตัวอักษรขึ้นมามันถูกเขียนเอาไว้ว่า King County มอร์แกนก็บอกว่ามันไม่มีอะไรที่นี่ก่อนที่เวนครับจะเจอเข้ากับเครื่องเล่นเพลงเวนจึงเปิดฟังและนั่นก็ทำให้เธอจำเสียงของผู้หญิงคนนั้นได้เสียงของเกตครับและในตอนเดียวกันนั่นเองพวกซอมบี้มันก็เข้ามารุมที่บ้านแพและกำลังจะดึงแพให้จมลงพวกมันเริ่มแห่มาที่นี่มากขึ้นทุกคนจะต้องหนีไปจากที่นี่ก่อนที่บ้านแพครับจะจมลงไปในน้ำเมดิสันจึงบอกว่าเธอจะล่อพวกมันเอาไว้ให้และให้ทั้งสองหนีไปให้ได้ในขณะเดียวกันนั้นเองเท้าของเวนก็ติดกับโคลนมอร์แกนพยายามเข้าไปช่วยดึงออกและฆ่าซอมบี้ไปพร้อมๆกัน ทางด้านของเมดิสันเธอพยายามล่อให้พวกซอมบี้มาหาเธอในตอนนี้ครับเธอพร้อมที่จะเสียสละชีวิตเพื่อให้สองพ่อลูกหนีไปได้ ในขณะเดียวกันนั่นเองพวกซอมบี้ก็ถูกฆ่าหญิงคนหนึ่งครับได้ปรากฏตัวขึ้นเธอก็คือเกสและสามารถเข้ามาช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้ได้ในตอนนี้ครับเกสก็ทำงานให้กับพวกปาเดโดยที่เธอจะต้องดูแลศูนย์วิทยุทำให้ในตอนนี้เวนก็เจอกับเจ้าของเสียงในเครื่องเล่นเทปแล้วตอนนี้เธอมีทั้งพ่อและแม่เวนจึงบอกว่าเราไม่ต้องกลับไปที่ปาเดก็ได้เราอยู่ข้างนอกนี้และเอาตัวรอดได้แน่ๆแต่ทว่ามอร์แกนก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าการอยู่ข้างนอกนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นและในตอนเดียวกันนั่นเองพวกปาเดก็กำลังตามหาพวกเขาตอนนี้ไม่มีเวลาอีกแล้วเวนบอกว่าเธอไม่ต้องการจะกลับไปเกรซจึงตะคอกใส่ไม่ได้โมเธอต้องกลับไป ก่อนที่มอร์แกนจะบอกอีกว่าพวกเราไม่ใช่พ่อแม่ของเธอด้วยซ้ำไอแซคกับเรเชลต่างหากและในตอนนี้ฉันก็ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับพ่อแม่ของเธออยู่ก่อนที่เรือของพวกปาเดจะเข้ามารับตัวเวนและในตอนนี้ปาเดก็ได้ทำการปลดมอร์แกนออกจากกลุ่มพวกเขาได้ทำการจับตัวมอร์แกนและเมดิสันกลับไปด้วย ทางด้านของเวนหลังจากที่กลับมาเธอก็ถูกสอบสวนจากพวกปาเดและสิ่งนั้นก็ทำให้เธอเปลี่ยนไปในคราวนี้เธอก็เข้าไปฆ่าซอมบี้ได้อย่างไม่ลังเลอีกแล้ว และเรื่องราวในตอนที่หนึ่งก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ